สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผมตอนนี้เข้ามาฮอดอำเภอเพ็ญแล้วพี่น้องนะครับผม ตอนนี้เวทีไฟเข้าขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องป๊าด
ปานงานกรุงเทพ
เหลือแต่อันประดับ
กับจอ
ประดับบ่ทันมาบ่
มาแล้ว
แต่บ่มีคนมาบ่
หมอแม่ยังมาท่านคืน
บ่ทันคืนบ่ทันคืน
แดด สีซีซี
ครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงครับ ครับพี่น้อง
แล้วมันฮอดนอน
แล้วเพิ่นแล้วโอ้ยลืมเอาเปมาเนาะ
ปล่อยอีกแล้ว
ยืมเปบาตุยแล้วนอนมื้อนี้ครับพี่น้องครับจอดข้างเครื่องปั่นเลยครับมื้อนี้ใกล้ห้องน้ำพอโอ้บ้านคนตัวนี้บ้านคนตัวนี้หาเด็ก
โอ้วางเสื้อผ้าอาบน้ำดีกว่า
พี่น้อง
คุณนี่
โอ้
เห็นไหมคุณ
โอ้ผู้ใดมองอาบน้ำ
น้ำยังดีครับล่างล่างล่างก่อนยังล่างล่างฉีดพร้อมครับนะครับ นะครับ
ไปไหมไปไหมขอบคุณป๋าสิทธิ์นะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
สวัสดีจ้า
สายเหลืองมหาสายเหลือง
จ้าพี่น้องจ๋าก็เจ๊
กูทองที่ลำไส้ใหญ่นะ
ทองที่ลำไส้ใหญ่
ครับลูกไส้โคกครับ
เออ
โอ้ครับมาหอดจอดเทิงพี่น้องผูกเปเด้อตุยเด้อผูกเปไว้เด้อ
เดี๋ยวคอนนั่นแหละขอของนำนะ
เอา
อันซุปเวทีเขามาถ่ายอยู่นี่แต่เมื่อคืนกด
มาใหม่อีกแล้ว
ที่
ทีมงานเราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับปวดเปเออเต็ดเข้ากลางมาแล้ว
เฮ้ยเจ้ากลางขาแล้วผมงานเสร็จ
โอเคครับเข้าไปนี่เลยผุดลงลงน้องผุดเลย
เออแมนอยู่
มาหอดจอด
นี่ละมึงนี่ละซุ้มแล้ว
อ๋อ
ข้างมัน
จึก
ไปมาไปมา
ต้องขันต้องอะไรเขามากางเต็นท์สนีนี่
เอ็น
นี่
ไปครับ
ครับพี่น้องอ่ะมาหอดแล้วครับพี่น้อง โอ้แดดฮ้อน โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมาหอดจอดเทิงแล้วฮ้อนฮ้อนฮ้อนเตรียมความพร้อมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณคานอนะครับผม มาฮอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่บอก
ก่อนได้ว่านไง
โอ้นอนอยู่นี่เลยบอก
แม่น
โอ้ไฟก็ขึ้นแล้วนะพี่น้องนะครับสถานที่วันนี้นะครับ ยอดครับ เดินเดินกวางขวางครับพี่น้องงานบุญบังไฟอำเภอเพ็ญครับ สวัสดี
สวัสดีครับ ไอ้เทศเอารถเข้าข้างหลังเลย ผมจะเอายึดแผงหลัง ไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ยบอกไอ้เทศเอารถเข้าข้างหลังเลย ผมจะเอายึด
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ ฮ้อนบ่ป๋า
ฮ้อนครับ ฮ้อน
เออ บรรยากาศดีครับพี่น้อง งานฟรีบ่มื้อแลงนี่เนาะ อ้อมผ้าบ่
อ้อม อ้อม
อ้อมสังกะสีเนาะ เอา อ้อมสังกะสีครับ มื้อแลงครับ โอ้ ฮะ แดกดาก มาฮอดแต่มื้อใด มื้อวานบ่ มื้อไปไส กลับอุบลบ่บัดนี้ เออ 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 เอา นี่ ไปน้ำใส่หน้าน้องบ่ ครับพี่น้อง โอ้ เสียงเพลงตุ้มต่ำตุ้มต่ำดีแท้เนาะ กว้างขวางครับพี่น้อง กว้างขวางครับ โอ้ แดด ครับพี่น้อง อู้ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแบบโพดโพ ฮ้อนแบบโพดโพเลยนี่ อุ้ย นี่ครับผมพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับผม อยู่ที่อำเภอเพ็ญนะครับ มาฮอดจอดเถิงนะครับพี่น้อง ฮ้อนหลาย ฮ้อนคัก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัยลำเพลิน Official นะครับผม บุญบั้งไฟล้านนะครับ บุญบั้งไฟล้าน ผูกแม่ตุ้ย ผูกแม่ โอ้ ฮ้อนคัก สุดยอด สุดยอด พื้นที่กว้างขวางดีครับพี่น้องนะครับ สุดยอด สุดยอด สำรวจป่าพี่น้อง สำรวจป่า โอ้ แดด ต้นมะม่วง พู้นครับ แดดฮ้อนฮ้อนครับ โอ้ ผักกระถินครับ นี่เดิ่นนี่ครับ มื้อแลงก็เต็มเลยครับพี่น้อง หม่องจอดรถจอดเรือนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL มาฮอดก่อนหมู่ครับพี่น้องนะครับผม ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เป็นตามาขุดอันหาแหย่ครับพี่น้องแน่น โอ้โห ป๊าด ฮ้อนครับ อากาศร้อนนะครับวันนี้ ไฟขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม สดๆ ตอนนี้ที่อำเภอเพ็ญนะครับ บ่มีฮอดหม่องอยู่ สถานที่กว้างขวางครับ รถบัสกำลังตามก้นมานะครับพี่น้อง รถบัสรถชุดกำลังตามก้นมานะครับ พระเอกน้องเอกหมอร้องหมอลำครับ เตรียมความพร้อมนะครับผมพี่น้อง มื้อแลงมาม่วนนำกัน จวดจาดฟาดบึ้มนะครับ สอดแจ้งสอดฮุ่งนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ มีท่งไฮ่ท่งนา หม่องขี้หม่องเยี่ยวบ่อึดพี่น้อง บรรยากาศภายรอบนอก ผู้ที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไว วันนี้สนุกกันแน่นอน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แพง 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 ตรงนี้นะสิเป็นเดินตลาดคลองถมเนาะพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นเดินตลาดคลองถม
โพดเนาะเมื่อกี้เนาะโพดเนาะโอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นเบื้องหลังเด้ โอ้ยพี่น้องมึงได้เปียกเบิ่
บ่ ปวดเหี่ยวแห้ง
พี่น้องมึงได้ซิบกับพูดพี่น้องเราไม่ได้ไปไทยปลาได้ครับเมื่อกี้นะสิบอกความจริงหนวด
เออ
มาหาเราไปหยัง
ก็ไปยืนเหี่ยวกันธรรมดาแหม
บ่ไปเที่ยวนี่ล่ะ
เออ ก็ยืนเหี่ยวมันสิเป็นหยัง
แต่ว่าอย่าลืมอย่าหลง
อย่าหลงนี่แหละ
กดลงคงลงนะ
บ่แล้วเนาะก็หูอยู่
เจ้ามาอย่างนี้เจ้าขึ้นมาก่อนบ้านก่อนเมืองเขาก็ดอกเดียว
เอามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
แม่น
เสียหยังก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
ผูกเปนะ
ปลูกแถวๆนี้
ผูกไหม
ใส่ข่อยสิได้หยังก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยเนาะ
มีปลูก
เอาสิโทรก็โทรก็บ่ได้ว่าหยัง
โทษหยัง
เอา
ข่อยฟังเพลงอยู่นี่
อย่ามาเว้า
โปรโมชั่นหัวใจนี่
อย่ามาเว้าเถาะบัดยามอยู่รถคือบ่ฟังเพลงเว้าตั้งแต่อัน บ้านแพงจนฮอดอำเภอเพ็ญเว้าหาสแต็กยังบ่
นับได้แล้วนี่5 คนแล้วนี่
หาจักคนก็
ห้า
เอาเข้าไป
บ่แม่น 8ซะ
เอาเข้าไปกู
อย่าว่าอย่าหาซะ8ซะ อันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้องเนาะ
เออ
ไปแล้ว
มาหา เนี่ยบ่ขึ้นรถนี่บ่ฮู้เลย
แม่น
อันขึ้นรถนอนขึ้นรถนอนบ่แม่นดอก
นั่นหลักฐานเพราะว่าแบงค์นั่น
หลักฐาน power bank ฮะ
ว่าแบตที่เบิร์ดไงเราต้องเสียบไปตลอดเวลา
ใช้หน้าจอมามึงดูสามารถฟังเพลง
เออ
มาเบิ่งดูหน้าจอ
ข่อยฟังเพลงอยู
เอามาเบิ่งติล่ะ
่
แน่กดถีบกดแล้วกดแล้วเอ้ยกดแล้วเออตุ้ย ตุ้ยเอ้ย
เออ
กูอายุ47แล้วได้ตุ้ยกูแม่นคน
พ่อเจ้าสิเบิ่งบ่
พ่อแม่งบ่
เจ้าสิเบิ่งหน้าจอบ่
เบิ่งหน้าจอแล้วกดถิ่มมุมหนึ่ง
แม่น
เอ้าพี่น้องก็เห็นได้ว่ากดถิ่มมุมหนึ่ง
เออ
โอ้ย
เขา ผูกเปแล้วเร็ว
ข่อยยอมเจ้าละ
เอาว่าผูกเปนี่ผูกมองนี่มันจะห่ม
ผูกเร็วๆก่อนที่หลักฐานที่เปิดเผยมากกว่านี้
<laughs> เอา
รีบผูก
รีบผูกรีบผูก
เออถ้ามาผูกหลักฐานเปิดเผย
แน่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 
คุมเล่าคนเดียวแล้วนั่น
ยังไปคุ้มเบาอยู่ไหม
มันบ่แม่นข่อยปวดแอวนั่งรถมากะโอ้ย
มาหา
มึงเด้อ
ยังไปคุ้มเบาอยู่ไหม
แม่น
มึงเด้อมึงเด้อมาหามึงเด้อ
เอามาหา <laughs> เอาพี่น้องให้เขาอ่านไปเปรียบมวยก่อนครับพี่น้องช่วงนี้พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ดีจ้า